สวัสดีค่ะ คลิปนี้วิชาภาษาไทย พบกับครูมิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมิวจะมาทบทวนเรื่องประโยคให้กับนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นคุณครูมิวต้องขอขอบคุณสื่อการสอนจากห้องเรียนภาษาไทย by ครูบิวตี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนเรื่องประโยคกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของประโยคกันก่อนนะคะ ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกัน มีความหมายครบถ้วน สมบูรณ์ ให้รู้ว่าใครทำอะไรนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น กระต่ายกินแครอท แมวไล่หนู เป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูมิวก็มีหลักสังเกตมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะว่าคำไหนหรือกลุ่มคำไหนจะเป็นประโยคบ้างนะคะ หลักสังเกตก็คือถ้าเป็นประโยคจะต้องประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งเราจะเรียกว่าวลีค่ะ เอ๊ะ ภาคประธานและภาคแสดงคืออะไร เดี๋ยวคุณครูมิวจะทบทวนให้นักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะภาคประธานจะประกอบไปด้วยประธานและส่วนขยายประธานนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนขยายประธานนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาคแสดง ภาคแสดงก็คือคำกริยานั่นเองค่ะ หรือในวงเล็บมีขยายกริยา และกรรม หรือในวงเล็บขยายกรรม ซึ่งคำขยายกริยาและขยายกรรมจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ แต่จะต้องมีกริยาและกรรมเป็นหลักนะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าประโยคจะต้องมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของประโยคกันค่ะ หนึ่งนะคะ ประกอบไปด้วยภาคประธานค่ะ ภาคประธานหมายถึงผู้แสดงกิริยาอาการต่างๆ ซึ่งจะเป็นคำนามและคำสรรพนามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นก แมว พ่อ แม่ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ภาคแสดงก็คือกิริยาอาการต่างๆของประธานนะคะ เช่น หัวเราะ ร้องไห้ ดีใจ หิว กระโดด วิ่ง เป็นต้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นภาคประธานและภาคแสดง เพื่อให้นักเรียนมองเห็นภาพของประโยคชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ ปลาว่ายน้ำ ภาคประธานคือคำว่าปลา เป็นคำนามค่ะ และภาคแสดงคำว่าว่ายน้ำ เป็นคำกริยา เป็นส่วนประกอบของประโยคชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ แมว กิน ปลาทู ภาคประธาน คือคำว่าแมว เป็นคำนามนะคะ ภาคแสดง คำว่ากินปลาทู อ่า จะแบ่งออกเป็นคำว่ากินนะคะ เป็นคำกริยา ส่วนคำว่าปลาทู จะเป็นกรรมนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องชนิดของประโยคกันก่อนนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วคุณครูมิวได้อธิบายไปแล้วเรื่องของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมกันค่ะ ประโยคสองส่วนนะคะ จะประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ซึ่งจะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ หนึ่ง ประธาน สอง ขยายประธาน สาม กริยา สี่ ขยายกริยา ซึ่งขยายประธานและขยายกริยา บทขยายต่างๆนี้เป็นคำวิเศษที่มาขยายแต่ละส่วนของประโยคให้มีความชัดเจนมากขึ้น อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นั่นเองค่ะ หมายความว่าประโยคสองส่วนจะมีแค่ประธานกับกริยาเท่านั้นนะคะ และส่วนขยายประธานกับส่วนขยายกริยาจะมีหรือไม่มีก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคสามส่วนจะแตกต่างจากประโยคสองส่วนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับประโยคสามส่วนนะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ประธาน สอง ขยายประธาน สาม กริยา สี่ กรรม ห้า ขยายกรรม หก ขยายกริยา ซึ่งขยายประธาน ขยายกรรม และขยายกริยา บทขยายต่างๆนี้เป็นคำวิเศษที่มาขยายแต่ละส่วนของประโยคให้มีความชัดเจนมากขึ้น อาจมีหรือไม่มีก็ได้ ซึ่งหมายความว่าประโยคสามส่วนนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยประธาน กริยา และกรรมนั่นเองค่ะ ส่วนขยายประธาน ขยายกรรม และขยายกริยา จะมีหรือไม่มีก็ได้ นักเรียนเห็นข้อแตกต่างหรือยังคะ ว่าประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันตรงที่ภาคแสดงถูกต้องไหมคะ ประโยคสองส่วนจะไม่มีกรรม แต่ประโยคสามส่วนจะมีกรรมนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมิวได้ทบทวนเรื่องประโยคให้นักเรียนเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบทดสอบความเข้าใจ มาให้นักเรียนลองทำทั้งหมด ห้า ข้อ ให้นักเรียนลอกลงในสมุด แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติม ให้นักเรียนได้ลองทำดูนะคะ ใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่ง